สวัสดีเช้าวันเสาร์ฮะ วันนี้ สบายสบายอยู่ใน ริมคลองอีกแล้ว มีอาหารมาฝากปลานะ เนี่ยมาดูว่า เราได้ขนมปังนะ มันหมดอายุนะ เพราะนั้นมันหมดอายุสำหรับเราก็ ให้ปลาดีกว่า อย่าไปเสี่ยงเลย ยัง มี อะไรกินอีกเยอะแยะไม่ต้องห่วงนะ ดู ดีกว่าที่จะเป็นขยะเอาไปให้ปลา เดี๋ยวไปดูว่า ปลามารอกันเยอะแล้วไง นี่มารอกันเยอะเลยโน่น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 เต็มไปหมด อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เรียกมากินกับมือนี่แหละเอามา เนี่ยนะมา ขนมปังอุ้ย มันแข็งหน่อยอ้าวโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะดูจบจบเลย เห็นไหม เนี่ย แช่น้ำแป๊บเดียวก็เริ่มนุ่มแล้ว นี่ฮะ คุ้นกันดีฮะนะ เขาฟังเสียงเรา คุ้นละ เช้าเช้านี้ ไม่ค่อยมี ปลาตะเพียนมารบกวน นะปลาแรดก็เลย ได้ โอกาสเอาเว้ยปลาช่อนมาด้วยนี่ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนก็ อยากกินนะปลาช่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยปลาช่อนนะ กินกับเขาอยากกินกับเขาเอ๊ะกินขนมปังเป็นว่าเอาปลาช่อนเนี่ยเห็นนะ เนี่ยปลาช่อนกินเห็นไหม กิน <laughs> ไม่อร่อยสิถ้านี่เอาเฮ้ยเอาเว้ยปลาช่อนเอาเว้ย นี่เฮ้ย มันต้องปรับสภาพนะจากปลากินเนื้อมากินขนมปังเว้ย <laughs> เอากับเขาเอากับเขา ช้าไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวอดนะเนี่ย เอาเลยลูก นี่ปลาช่อนฮะปลาช่อนเอามั่ง อ้าวใครมาแม่ ตกใจไปกันหมดเลย มาใหม่มาใหม่ ค่อยๆกินลูก นี่ ใครมาแกล้งใครมาแกล้ง นี่ ตัวใหญ่นะ นึ่งอร่อยนะ <laughs> เคยกินหรือเปล่าปลาแรดนะ ก็คล้ายๆปลานิลฮะเนี่ย แต่เรา ไม่ได้มองถึงเรื่องของเป็นอาหารเรามองถึงเขาเป็นเพื่อนของเรานะ เนี่ย เนี่ย ไปแล้วนั่น โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่มากเนี่ยรอจังหวะโอ้โหไปเลย